สวัสดีค่ะนะคะวันนี้มาพบกับสตาร์อีกเช่นเคยนะคะที่ Star Beauty เนาะวันนี้จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ Star มีเทคนิคการทำไฮไลท์ออกสี copper นะคะเราใช้สูตรสีใช้สีอะไรบ้างนะคะสำหรับน้องๆคนที่ทำใหม่นะคะเป็นมือใหม่แล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์นะคะพี่ Star อยากจะให้น้องๆนะคะลองทำดูนะคะลองกับหัวลูกค้านะคะลองเอาแบบนี้นะคะไปให้คุณลูกค้าดูนะคะแล้วก็สีที่ได้นะคะมันจะมีความ bright ความสว่างแล้วก็ปิดผมขาวหรือใครที่ไม่มีผมขาวก็สามารถที่จะทำเป็นแบบ contrast ออกสี copper ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้สีที่ใช้ทั้งหมดนะคะมีทั้งหมด3สีนะคะก็คือมีตัว bleach หรือว่าผงฟอกนั่นเองนะคะตัว bleach หรือว่าผงฟอกเนี่ยจะใช้ตัว เวลล่า Blonder ตัวนี้นะคะเป็น Multi Blonde นะคะ Lift Up 7 Level นะคะก็คือ7 Level นะคะสมมติว่าคุณมีสีแบบเบอร์3 dark dark อยู่แล้วนะคะจะลิฟไปประมาณระดับ9ถึง10 เลยนะคะแล้วก็แล้วแต่ไฮโดรเจนที่ใช้ด้วยเนาะสตาร์เลือกใช้กับผมนางแบบนะคะเพราะว่าผมเขาเส้นเล็กเนาะเราก็เลือกใช้อยู่ที่ 6% นะคะกับ2ตัวนี้นั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีผมหนาหรือว่าผมแบบสตาร์เนี่ยผมเอเชียเนาะแล้วก็ผมดำเราจะใช้ 9% นะคะเราก็ต้องเปลี่ยนตัวไฮโดรเจนเป็น 9% นะคะจากที่ 6% เราเปลี่ยนตัวนี้เป็น 9% นะคะ แล้วก็ตัว 12 1 แบบนี้นะคะ 12/1 นะคะของเวล่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มียี่ห้อนี้ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะเป็นสี High Lift นะคะสี High Lift หรือว่าสี Special Blonde นะคะส่วนมากแล้วก็จะผสมกับตัว 12% นะคะไฮโดรเจน 12% นะคะก็จะผสม2เท่านะคะอย่างตัวนี้1หลอดนะคะผสมกับไฮโดรเจนนะคะ ตัวนี้60กรัมผสมกับไฮโดรเจน 12% 120กรัมแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่กระดาษฟอยล์แยกนะคะ bleach 1ช่อนะคะ 12% กับ 12/1 1 ช่อแบบนี้นะคะสลับกันไปตัวที่สีสว่างนะคะตัวนี้สไตล์จะมาแนะนำก็คือตัวสี copper แบบนี้เนาะถ้าเกิดใครไม่มี copper แบบนี้มันส้มไปหรือว่าไม่อยากได้ส้มขนาดนี้นะคะสไตล์แนะนำให้ใช้ตัว Copper Blonde เป็น Golden Life นะคะตัวนี้ก็จะ drop ลงมาอีกนิดนึงนะคะสีก็จะไม่แป๊ดไม่ส้มจนเกินไปนะคะส่วนเมื่อกี้นะคะก็จะเป็น Intense นะคะเป็น Copper Blonde เป็น Medium เข้มมาอีกแต่มีความส้มเยอะกว่านะคะมันจะ contrast ได้เป็นอย่างดีถ้าเราใช้3สีเนี้ย ใส่กระดาษฟอยล์แยกนะคะใส่1ชั้น bleach อีก1ชั้นก็จะเป็น 12/1 อีก1ชั้นก็จะเป็นตัว 8/34 อะไรพวกนี้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้เทคนิคนะคะอันนี้เป็น ทำทั้งหัวนะคะเป็นการทำไฮไลท์ที่มีหลายๆสีอยู่ในหัวเดียวกันนะคะอันนี้เป็นเทคนิคต่างประเทศสำหรับใครที่อยู่เมืองไทยแล้วอยากจะลองเทคนิคนี้ดูนะคะจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สว่างขนาดนี้ถ้าเกิดผมที่มันดำมากๆนะคะอาจจะไม่ได้แบบมีความบลอนด์เยอะขนาดนี้แต่สตาร์อยากให้คุณผู้ชมได้ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะลองเปิดใจใช้ 12/1 ตัวนี้ดูหรือว่า ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีผมดำมากๆเปลี่ยนจากตัวนี้นะคะ เป็น 12/11 ก็ได้นะคะมันจะช่วยทำให้มีความ cool tone ขึ้นมาอีกมีความ balance ในความเป็นส้มแล้วก็ในความเป็น cool tone 2ตัวนี้จะ balance กันได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือ ลองทำตามดูเนาะว่า ทำแล้วจะออกมาแบบไหนอย่าลืมส่งผลงานกันเข้ามาได้นะคะที่เพจนะคะ Star Beauty เนาะหรือว่าส่งคอมเมนต์เข้ามาถามเพิ่มเติมได้ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะในคำ อธิบายที่ Star อธิบายไปหลายคนบอกว่า Star พูดแล้วงงนะคะ ถ้างงก็ถามได้นะคะอย่างเช่นตัว 12/1 คืออะไรนะคะเดี๋ยววันนี้มาอธิบายแบบช้าๆ 12/1 ตัว 12 เนี่ยคือตัวสีที่ค่อนข้าง High Level มากๆนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ รู้แล้วนะคะก็ step ขั้นต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่าตัว 12 ที่พูดถึงเมื่อกี้คืออะไรนะคะอย่างเช่นในแผงสีเนี่ยมันมีถึงระดับ 10 ทีเนี้ยระดับ 1 อยู่ตรงนี้ 2 3 อันเนี้ยก็ไปเรื่อยๆนะคะจริงๆในแผงนี้มันจะไม่มีระดับ 2 นะคะบางยี่ห้อบางแบรนด์ก็จะขึ้นเริ่มต้นด้วยระดับ 2 ไม่มีระดับ 1 แล้วก็มี 3 4 5 6 แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง 10นะคะทีนี้ความเป็น 12 ก็จะสว่างกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ลองใช้ดูแต่ว่าถ้าเราใช้ผมกับผมดำมันจะไม่ได้สว่างมากแต่ว่ามันช่วยลิฟต์ได้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันไม่แห้งผมมันไม่แห้งไม่เหมือนเราใช้ผงฟอกตัวเนี้ยจะทำให้ผมแห้งแต่เทคนิคสตาร์เคยบอกไว้ทำคลิปบอกว่าทำผมฟอกยังไงไม่ให้ผมแห้งนะคะก็คือเราผสมโอลาแพลกลงไปด้วยนั่นเองนะคะตัวเนี้ย ถ้าเราใช้เดี่ยวๆเลยอ่ะผมมันจะกระด้างแล้วก็จะแห้งเพราะว่าเหตุผลทำไมนะคะเหตุผลก็คือ มันทำงานเพื่อที่จะดึงเม็ดสีผมของเราออกนะคะให้ดึงเมลานินออกไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ช่วยตัวใช้ตัวบอลเสริมตัวพันธะเสริมโครงสร้างของเส้นผมนะคะมันก็จะทำให้แห้งกระด้างนะคะแต่เรามีตัวช่วยของตัวบอลมาเสริมมันก็จะช่วยให้ผมเราไม่แห้งนะคะแล้วก็ไม่ขาดนั่นเองนะคะตัวโอลาแพลกหรือว่าตัวบอลแพลกอะไรพวกนี้เนาะอันเนี้ยของเวล่าจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เขียนว่า Bonder Plex ซึ่งเป็นผงฟอกนี่แหละแต่ว่ามีตัว Bonder Plex มีตัว Wellaplex ผสมอยู่ในนั้นเดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เนาะหน้าตาเขาจะแตกต่างกันนะคะตัวนี้จะไม่มีนะคะตัวนี้เป็น bleach ผงฟอกธรรมดานะคะเป็น1ซอง1ซองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30กรัมนะคะเวลาผสมนะคะผสมได้หลายสูตรมากๆนะคะเดี๋ยวสตาร์จะมาบอกในคลิปหน้านะเดี๋ยวคอยจดไว้ว่า ตัวนี้1ตัวสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ สามารถที่จะลิปเป็นสีออก copper ได้ สามารถที่จะเป็น bleach ให้ขาวเลยก็ได้ หรือว่าสามารถที่จะมาทำเป็น bleach bar ก็ได้ แต่เดี๋ยวจะบอกในคลิปหน้านะคะว่าการใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ผสมยังไง แล้วก็วิธีการใช้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เวลาระยะที่เราใช้นะคะ ใช้นานเท่าไหร่ แล้วก็ผสมยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สตาร์ต้องขอตัวลาไปแล้ว ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเทคนิคที่สตาร์ให้ไปรูปที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะสตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ไปดูได้ใน playlist อื่นๆนะคะ ที่สตาร์ทำให้ในช่องเนาะใครมีคำถามนะคะ ก็อย่าลืมที่จะ drop คำถามไว้ให้ใน inbox หรือว่าในใต้คลิปนะคะ ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ฟังแล้วโอ้ยสตาร์พูดไม่รู้อะไรงงไปหมดเลยนะคะ ลองไปอ่านรายละเอียดในช่องรายละเอียดด้านล่างใต้คลิปนะคะ วันนี้สตาร์ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว